ว่าอ๋อ อารมณ์ มันก็เกิดขึ้นมาตามเหตุปัจจัยแล้วมันก็ดับไปตามเหตุปัจจัยสุดท้ายคุณโยมก็จะอยู่ในองค์กรแบบเป็นผู้รู้อารมณ์ ยิ่งใครเป็นหัวหน้างานคุณโยมหน่วยงานราชการเราก็ดีเป็นครูก็ดีนี่เป็นครูบาอาจารย์ เรา มีลูกศิษย์ลูกหามีลูกน้องเยอะ แล้วบางคนเป็นลูกน้องก็มีลูกพี่ถ้ามีลูกพี่เป็นเจ้าอารมณ์นี่เป็นเรื่องเลยนะคุณโยม เป็นเรื่องอีกเพราะฉะนั้นเราจะใช้อารมณ์เนี่ยทุกวันแต่จะใช้อารมณ์แบบไหน ใช้อารมณ์แบบที่มันสวมร่วมกับเราเลยหรือเราใช้อารมณ์แบบเรามีสติกับปัญญารู้กับมันธรรมนาวังก็เลย สร้างเทคนิควิธีการขึ้นมาห้าสเต็ปโยมจำได้ย่อนะหนึ่ง สมมติว่าความเหนื่อยหน่ายเมื่อกี้นะหนึ่งช้าๆอ๋อนี่คือความเหนื่อยหน่าย สองความเหนื่อยหน่ายเกิดขึ้นกับจิตเรา นะคุณโยมสามจิตเราเกิดความเหนื่อยหน่าย สี่ความเหนื่อยหน่ายปรุงแต่งจิตเรา ห้าจิตเราถูกความเหนื่อยหน่ายปรุงแต่งในขณะที่โยมทักไปวนไปทักไปวนไปอย่างนี้อาจจะจบมันอารมณ์มันจบไปอารมณ์อื่นขึ้นมาหรืออะไรเราโยมไม่ต้องสนใจขอให้เราฝึกทัก การทักอารมณ์ จุดมุ่งหมายคือการสร้างสติ ให้เรามีสตินั่นเอง